เองปั๊บนี่ก็โพล่งเลยทั้งไหม้ทั้งโพล่ง ไหม้กับแบบโพล่งโพล่งกับแบบไหม้ สรุปแล้วก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ออกแรงหน่อย กับสังสารวัฏนี่แบบเกรงใจไม่ได้เนาะ แรงหน่อย ทั้งไหม้ทั้งโพร่งไปเลยพอสักเองก็มาทั้งไหม้ทั้งโพร่งไปด้วยกันเลย เมื่อโพร่งปั๊บเนี่ยมันจะได้ทั่วถึง เป็นในสรรพสิ่งด้วยทะลุไปนี่ก็อนุภาพทะลุนะ โพร่งเป็นอนุภาพที่ทะลุ ใช้ตัวนิ่งไม่ได้ใช้สมาธิไม่ได้ อุเบกขาก็ใช้ไม่ได้ ต้องทะลุอย่างเดียว ห้องทิ้งโพร่งกระจายทิ้งตัวกระจาย พอนิ่งปั๊บเนี่ยมันก็เข้าอยู่ในกะลา ทิ้งตัวทิ้งบานออกกระบัวบานทิ้งบาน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 ทิ้งบานออกจากบาน บานออกจากบานเอง บานไม่เอาบานเองไงบานไม่เอาบานเองบานทิ้งบานเองบานออกจากตัวบานเอง ทิ้งตัวทิ้งเองตัวทิ้งออกจากตัวทิ้งเองตัวทิ้งไม่เอาตัวทิ้งเอง เดี๋ยวเนาะแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไปมานั่งกินน้ำกินข้าว
ที่เดียวผมมาได้ที่เลย ถ้าได้วิ่งก็ดีกว่าผม รู้เวลา ก็
พ่อนี่ทิ้งตัวทิ้งเองก็แรง ไม่เอาตัวไม่เอาเองก็แรงเข้าใจไหม เป็นกำลังสมาบัติไปด้วย ไม่ใช่ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่มีแรง ของท่านนี่แรงทุกอย่าง เพราะทุกอย่างมันเป็นกำลังสมาบัติไปพร้อมมันต้องทะลุทะลวงช่วยสังสารวัฏ ต้องล้างสังสารวัฏมันทะลุทะลวงช่วยแต่นั้นทุกอย่างมันแรง ไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่ก็แรง ไม่ตัวไม่เองนี่ก็แรง มันเป็นกำลัง แห่งการดับล้างมันก็ต้องแรง มันไม่ใช่ดับในดับไม่ใช่ดับแค่ดับมันคือการดับล้าง วิทยานี่ก็ตัวแช่เยอะ พอสองคนมันนั่งอยู่ใกล้กันนะปัญญากับวิทยานี่หลวงพ่อนี่โอ้โหงานเข้าเยอะมาก มันดึงออกอย่างเดียวดูดออกอย่างเดียว พลังตัวนี้มันมาจากถอยถอยถอยตัวถอยเองถอยตัวถอยเองนะพลังตัวนี้ที่มันดูดออกได้มันมาจากถอยถอยจากตัวถอยเอง ถอยจากตัวถอยเอง ภาษาหนังจีนเขาเรียกว่าวิชาดูดวิญญาณ แต่อันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นอันนี้มันยิ่งกว่านั้นแต่มันเป็นพลังดึงขึ้นพลังดึงออกชนิดหนึ่ง ดึงเข้ามาเป็นพลังชนิดถอยตัวถอยเนี่ยใต้ดินมันก็ดึงขึ้นเลยไม่มีแรง อสุรกายเดรัจฉานมดแดงแมงตัวน้อยสิงสาราสัตว์ตายอยู่ในกองไฟก็เผาปงเผาป่าไม่มีแรงเป็นอสุรกายเดรัจฉานอย่างนั้นนะพอท่านใช้พลังตัวนี้มันดึงมาหมดเลย ไอ้ถอยจากตัวถอยเองของท่านเนี่ยมันประกอบด้วยโพร่งด้วยไง โพร่งด้วย แต่โพร่งด้วย วืดมา มาแล้ว มาช้าหน่อย เวลาท่านใช้ในภาพตัวนี้ไอ้ที่นั่งอยู่ใกล้มันก็ดึงออกมาดึงออกมา สมัยก่อนพอให้พลังบารมีมันมาหมดตายตามป่าตามเขาสิงสารสัตว์ ดวงจิตวิญญาณนี่ ดึงมาเหมือนกับพายุมันหอบมา มาปั๊บนี่ก็สว่างว่าออกสว่างไอ้ดวงจิตเล็กๆเนี่ยสว่างว่าออกว่าออกสว่างว่าออกแค่ผ่านบารมีของท่าน แค่เข้ามาแล้วผ่าน ในภาพท่านมันว่าออกว่าออกว่าออกว่า มดแดงแมงตัวน้อยก็ไม่ยกเว้นสิงสาราสัตว์มันเยอะนี่เวลาเผาป่าแต่ทีมันตายเป็นเบื่อ สิงสาราสัตว์มันก็เป็นอสุรกายเดรัจฉาน มันยังไม่ทันจะเปลี่ยนภูมิไปไหน มันก็เป็นอสุรกายเดรัจฉานกัน มันยังไม่พอจะพ้นจากเดรัจฉาน เหมือนกับคนก็เหมือนกันตายไปแล้วเป็นอสุรกายมนุษย์อย่างเงี้ยมันก็ไม่พอจะพ้นจากความเป็นคน คนแบบอสุรกาย ได้ถอยจะตัวถอยเองถ้าไม่คล่องไปด้วยเดี๋ยวก็หลับ
ดูไป
มันดึงมาเยอะมันดึงมาเยอะแล้วมากองแบกด้วย
กองแหก
ถ้าไม่คล่องไปด้วยนี่มันหลับนี่เนี่ย รับเวทนาเยอะรับนิวรณ์เยอะ ถ้าด้วยเสือกกับเรื่องชาวบ้านเขาเยอะ มาหามุนา
แล้วผมถนัดใช้เวลาทุกอย่างไหม้ทั้งไหม้ทั้งไหม้อย่า รู้สึก แรงจะถอย
อะไร
มันจะรู้สึก
ไอ้ถอยตัวถอยเองนี่ก็ต้องท่อด้วยกระจายไปด้วย
ผมไม่ค่อยถนัดเลยถอย
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ทุกอย่างไหม้ไม่ต้องใส่ แต่ไม่แรง แต่ซุปเปอร์โซ่ถนัด
ของผมมาก็ต้องไปเรื่อยนะ
ไม่ค่อย
ของท่านนี่มันดึงขึ้นจากใต้น้ำได้ดึงขึ้นจากใต้ดินได้ นรกกระภูมินี่ยกขึ้นมาเป็นชั้นๆเลยเลื่อนชั้น เลื่อนชั้น จากหนักก็เป็นเบาขึ้นมาขยับขยับ แต่อย่าเผยแพร่นะ เดี๋ยวจะหาว่า พวกไม่มีวาสนา นรกภูมิในหลวงพ่อเลื่อนเป็นชั้นๆที่มันเบา ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา แต่ก็ดัดสันดานมันบ้างหน่อยให้มันอยู่อย่างนั้นบ้าง ไม่ใช่ใจดีจะไปช่วยมันทั้งหมดทั้งสิ้นจะได้รู้แต่ว่ากรรมที่มันทำมันสอนมันยังไง มันรับวิบากบ้างมันใช้กรรมของมันบ้าง แล้วค่อยๆช่วยมัน มันสำนึกก่อน หรือช่วยแล้วยังไม่ทันสำนึกดีเลยอ่ะกลับมาใหม่แล้วเป็นใหม่แล้วนรกใหม่แล้ว โพร่งแล้วก็ออกจากโพร่งอีกโพร่งทิ้งโพร่ง มัน ทะลุทะลวง ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งไปอีกจนมันไม่เหลือตัวทิ้งไม่เหลือตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งไม่เหลือทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง อย่าให้มันไปคาอยู่ใน step ไหน มันไปคาใน step ไหนมันก็ค้างอยู่ตรงนั้นคา step ทิ้ง step ขั้นทิ้งขั้นตอนทิ้งตอน สภาวะทิ้งสภาวะลักษณะทิ้งลักษณะเองทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเอง ตัวทิ้งก็ไม่ขาดแค่ตัวทิ้งทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเอง ไม่เหลือก็ไม่เหลือมันแล้วตัวไม่เหลือเองอย่ามันคาขั้นคาตอนคา step ไม่ว่าจะละเอียดไม่ว่าจะหยาบเนี่ยมันค้างอยู่ ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งไป ไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองไป มันจะได้ไม่เหลือขั้นไม่เหลือตอน ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเองไปอีก ไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองไปอีก ถ้ามันไม่เหลือมันก็ต้องเอาไม่เอา นี่ไปเข้าบัญชีท่านเนี่ยนะ พอมันจะแช่นิ่งแช่เฉยก็ทิ้งตัวทิ้งไปอีก ทิ้งตัวทิ้งเองอีก พอมันจะคานิ่งคาเฉยก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองไปอีก เราไปแบบพร้อมกับโพล่งไปด้วยเจิดจ้าไปด้วย สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ย ฉะนั้นมันจะไม่แค่รูปแค่นาม มันจะไม่ใช่แค่สภาวะแค่ลักษณะอะไรสักอย่าง สิ่งที่มันไม่มีขอบเขต ดังนั้นเวลาโพล่งไปก็โพล่งไปแบบไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา โพล่งนั้นจะได้ไม่มีขอบเขต อนุภาพจะได้ทะลุทะลวงช่วยกันแบบไม่มีขอบเขต จะได้หมดปริโภคหมดภาระสักที หลงเอาสมมติมาเป็นภาระหลงเอากระโหลกมาเป็นภาระ นิพพานไม่นิพพานนิพพานไม่นิพพานไปอยู่นั่น เอาสมมติมาเป็นภาระเอาอุปโลกเป็นภาระ หารู้ไปว่าดั้งเดิมแท้จริงมันไม่มีทั้งนิพพานและไม่นิพพาน ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี นั้นที่มันมีนี่มันมีในฐานะสมมุติ ภาษาบ้าง มีในฐานะสมมุติ มีรูปธรรมในนามธรรมบ้าง เมื่ออุปโลกไม่ล้างอุปโลกเองสมมุติไม่ล้างสมมุติเองมันก็เลยเอาสมมุติมาเป็นจริงเป็นจัง เอาอุปโลกมาเป็นจริงเป็นจัง เลยลืมดั้งเดิมแท้ของอุปโลก ไปเลยว่า มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีนะ มันมี บ่อยๆว่าดั้งเดิมแท้มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีลูก มันไม่มีนะมันไม่มีนะทั้งนิพพานไม่นิพพาน มันไม่มีนะทั้งหลงทั้งไม่หลงมันไม่มีไม่มี พอเริ่มอุปโลกเอาอุปโลกเท่านั้นแหละมันก็มีในฐานะอุปโลก อุปโลกไม่ใช่ของจริงอยู่แล้ว เริ่มสมมติเท่านั้นมันก็มีในฐานะสมมติสมมติเองมันก็ไม่ใช่ของจริงนะ มันไม่มีนะพ้นไม่พ้นเนี่ย ไม่มีนะทั้งพระเจ้าทั้งสรรพสัตว์เนี่ย ทั้งสรรพสัตว์ทั้งพระเจ้าทั้งพระเจ้าทั้งสรรพสัตว์ ไม่มีนะดั้งเดิมแท้ไม่มีนะทั้งพระเจ้าทั้งสรรพสัตว์ แม้แต่มหากรุณานี้ก็ไม่มีดั้งเดิมแท้เนี่ย มีก็เพราะมีในฐานะ สรรพสัตว์เป็นเหตุเลยต้องอุปโลกมหากรุณาขึ้น ฉะนั้นมหากรุณาเองก็ไม่ใช่ของจริง เป็นสิ่งอุปโลกชั่วคราว พร้อมกันไปกับสังสารวัฏ